เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับแปลงนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดี สวยๆครับพื้นที่เยอะด้วยนะครับ1งานกับอีก86ตารางวาบ้านไม้2ชั้น นะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับบรรยากาศโดยรอบที่ดินรอบสวนครับติดถนนคอนกรีตนะครับ ติดถนนคอนกรีตการเดินทางสะดวกสบาย ตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำห้องโถงกว้างๆและก็มีพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวน นั่งเล่นกันได้แบบคุ้มๆครับ บ้านก็สภาพโอเคอยู่นะครับ ก็รีโนเวทหน่อยสวยนะครับบ้านไม้เดี๋ยวนี้รีโนเวทสวยท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีบ้านสวนสวยให้เลือกกันประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ภายในครับยังสวย พื้นเป็นหินขัดนะครับเป็นหินผัดแท้ทั้งผืนเลย มีฝ้าหลุม สวยๆครับ ฝ้าหลุมเล่นระดับ2ชั้น ราคาเปิดบันที่ 1,500,000 บาทครับราคานี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ บ้านสวย1หลังพร้อมกับพื้นที่ การเดินทางสะดวกครับอันนี้เป็นทางในบ้านนะเป็นในบ้านด้านหน้าติดถนนคอนกรีต เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบๆครับอยู่ติดกับพนัสสิน9ครับติดกับเมืองกันทรลักษ์ ทำเลดีเลยหลังนี้ อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ